สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะฮะอยู่กับเกมมือถือนะครับผม ทีมสามก๊กอีกแล้วนะครับ ชื่อเกมอะไรวะ Kingdom Attack อะไรสักอย่าง นะฮะน่าใช่ช่างมันจะดูชื่อด้านล่างเอาแล้วกันนะครับ ก็ เป็นเกม RPG นะครับทั่วๆไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไป ดูระบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากมากมายเท่าไหร่ในการเล่นนะครับผม โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะฮะนี่ก็เป็น แนวแบบ ตัวเตี้ยน่ารักเลย 3D 3D นะครับผมมาเดี๋ยวว่ากันนะครับผมก็เล่นก็คือไปที่ stage ใช่ไหมตรงนี้ นะฮะแล้วก็ลุยด่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเรื่อยๆนะครับผม จากนั้นนี่เข้าไปดูกันเลย นะครับก็จะมีระบบ เคลียร์ นะครับระบบเคลียร์ไปเลยนะครับผมแต่ว่าต้องผ่านน่าจะต้อง3ดาวด้วยแหละนะครับจัดไปครับ ลุย มาแล้วครับก็จะมีเนื้อเรื่องเล็กน้อยนะผมไม่จะสนใจก็ skip ไปได้เลย นะฮะตัวเกมครับผมมีระบบ auto ให้นะครับซึ่งก็ auto ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าไม่ auto ก็ได้บางด่าน ก็กด skill เองนะเพราะว่าตัวเกมมันจะเดินฟันให้ แบบอัตโนมัติเนี่ยมันจะมี skill ขึ้นเลยชวบ
Dragons, fight for me!
นี่
My spear!
อะไรประมาณนี้นะครับผม
Come out, my dragon!
โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรนะคูณ2ไปเลย auto เลยก็ได้นะครับ อะไรมานี้ส่วนด้านนี้เป็นท่าไม้ตายนะครับก็คือ เดี๋ยวไปใช้ ตรงบอสดีกว่าบอสละ ปุ๊บกดปั๊บผมแล้วก็กดคลิกรัวๆ แบบนี้อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่ามันจะแรงขึ้นมั้ง <laughs> พี่เขาให้คลิกแบบเนี้ย โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยง่ายไหม นะครับจะ fight again ก็ได้หรือจะไปด่านต่อไปเลยก็ได้นะครับวันนี้แล้วแต่ นะครับแต่เราไปดูคนอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับผม แปลงรวดเร็ว โอเคต่อเนื่องเลยครับผมระบบอื่นต่อเลยตามด้วยระบบ Arena นะครับก็ เหมือนเกมอื่นที่ทั่วไปนะครับผมก็ตีรันบอลแทงกันมั่วซั่วไป มี Arena มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับมี King War มีแบบFaction Duel อะไรสักอย่างนะครับไปลองดูแล้วกันนะครับผมลอง Arena ให้ดูแล้วกันครับก็เลือกทีม ที่เราคิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับ ก็จัดไปสักหนึ่งทีมมันตัวนี้ นะฮะ อ่ะ มาพอดี มันก็จะโจมตีของมันเองนะครับผม เรามีหน้าที่แค่กดคูณแค่นั้นเอง ประมาณนี้ ก็สดใสไม่ยาก นี่ เรียบร้อยครับผม นี่แหละ arena แล้วก็เลือกกล่องของขวัญนะครับ จิ้งได้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะ ก็จะมี ranking มี reward นะ มี shop ของระบบ PP นะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ต่อมาก็ผม Challenge นะครับ ก็เป็นพวก วัตถุดิบอะเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวละครก็อยู่ในนี้หมดนะครับ แล้วก็ ด้านตรงนี้ด้านซ้ายนะครับก็มีกระเป๋า ลาวนะครับ โอเค มีอะไรเปิดใช้ก็เปิดไปครับผม เพื่อจะได้พวกของพวกอะไรพวกนี้นะ อะไรทำนองนี้แหละ ต่อมาครับผมเป็นไอเทมนะครับ อะไรฮะ ตัวหลังนี่อะไร ไอเทม มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรช่างมัน แล้วก็เกียร์ครับผมเป็นการใส่อาวุธ นะครับ สร้างอาวุธใส่อาวุธ อัพอาวุธนะครับเนี่ย enchant 5 อะไรเงี้ย นะครับ refund นะ ต้องด้วย18นะครับ อัพ star อัพ เขาเรียกอะไรนะ อัพดาวนะครับ ก็ต้องใช้ของพวกนี้ แล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่ง ประมาณนี้ อันนี้คืออาวุธนะ เกี่ยวกับอาวุธนะ แล้วก็ General นะครับ ก็เป็นพวกฮีโร่นะครับผม สามารถกดเข้าไป enchant ได้ นะครับ นี่ก็อัพไปเลย 5 วิ่ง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  นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ evolution นะครับผม ก็ นี่แหละ มันก็จะเพิ่มกรอบสี เอาง่ายคือเพิ่มค่า status นะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะ นะครับ มีอัพดาวเหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็อัพ skill ครับผม นี่มี 20 point ก็อ่านไป อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับผม อัพตัวละครก็แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็มีแบ่งเป็นก๊ก ประมาณนี้ line up
Ambitions maketh mad.
Line up คือเป็นการจัดทีมด้วยนะครับ แล้วก็มี ใส่ไอเทมด้วย แล้วก็อัปเกรดไอเทมด้วย นี่แบบนี้คือมันแบบอยู่ใน
Han Dynasty will recover.
เนี้ยมัน ง่ายครับผม เนี่ยก็อัพ
I fight for my
ไป
You light up my life.
โอเคจบนะครับ ส่วนพวกสวิตอะไรพวกนี้ก็คือเปลี่ยนตัวละครนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร
You light up my life.
อย่างเช่น Master Level Up อะไรเงี้ยก็เหมือนกัน
You light up my life.
นะฮะ
You light up my life.
โอเค ต่อมาเป็นอะไรเนี่ย คล้ายๆรูปบ้านนะครับ อ่ะโอเค มันคือกาชาปองนี่เองก็จัดไปดีครับผม ได้เป็นเศษเนาะ ชิง ชิง โอเค มา หมดเรียบร้อย เฮ้ย
You light up my life.
เหมือนจะซ้ำนะครับผม ก็กลายเป็นเศษไปเลยนะครับ ตัวละครซ้ำนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็เป็น quest เป็นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมี unlock เรื่อยๆนะครับผม ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ประมาณนี้ setting เนี่ย นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ setting โง่ๆเลย <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Kingdoms Attack นะครับผม ใช่ปะวะ ใช่ใช่อ่ะไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม ไปละ